แกไม่ทักอยู่แล้วแหละ แกก็รู้อยู่ว่าเรากำลังไป แต่ตอนนี้เราก็เลยแบบว่า
ลงนะคะ
จะลงคลิปไว้ก่อน ว่าวันนี้นี่
วันที่
วันนี้วันนี้มี มีลูกสาวที่ชื่อแป้งหอม บินมาจากโน่นแหละบินมาจากประเทศไทยแล้วก็มาถึงที่นี่
ประเทศไทย พามาตากแดดแบบ
มาถึงที่สนามบิน แล้วมันก็เกิดเหตุสุดวิสัยอย่างหนึ่งก็คือพ่อใหญ่ฝรั่งนะขับรถออกไปโดยที่ว่าไม่ได้ติดเอากุญแจรถไปด้วย
เรา แจ
เราก็เลยถามหาแท็กซี่ว่าเออแท็กซี่เขาจะไปส่งเราไหม เขาก็บอกว่ามันไม่ไกลสักเท่าไหร่นะคะ มาเกริ่นเรื่องราวโอลหนโอลหม่านให้ฟังนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าพวกเรามาอันนี้เป็น น้องแป้งหอมนะคะ เขามาจากเขามาจากเมืองไทยเสร็จแล้ว มาถึง Brisbane กี่ กี่กี่โมงนะ เวลา
เจ็ดโมงครึ่งอยู่นะแม่
เจ็ดเจ็ดโมงครึ่งแล้วทีนี้ก็เครื่องเครื่อง
เครื่องแลนอะเจ็ดโมงครึ่ง
land แตะพื้นดินก็เจ็ดโมงครึ่งแล้วทีนี้ก็กว่าที่จะออกมาจากที่นั่น
ตม
จากตมเนาะ ก็
เพราะว่ามียามาฝากด้วยก็เลยต้องแบบสำแดง
อืมต้อง
คันบ่ได้สำแดงกับบ่เป็นหยังดอก
เขาเขาเรียกว่าจะต้องแสดงเนาะแสดงเขาเรียกว่าอะไรนะ
สำแดงแม่
สำแดงเนาะสำแดงสำแดงพวกสิ่งของที่เรานำมาอะไรอย่างนี้
กูนี่
ในขณะที่ลูกสาวของเรานามว่าแป้งหอมกำลังเช็คอินกำลังอยู่ที่ตมพวกเราก็กำลังขับรถออกไปเพื่อที่จะรับ รับน้องแป้งหอมที่สนามบินนั่นแหละ พอไปถึงสนามบินเขาก็ยังไม่ได้ออกมาจากจุด จุดตรวจของตมเราก็เลยแบบต้อง ต้องขับรถกันออกมาข้างนอก แต่ว่าคนที่ขับรถออกมาด้านนอก นอกสนามบินก็คือพ่อใหญ่ฝรั่ง เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะจอดรถตรงจุด จุดรับผู้โดยสารได้นาน เขาไม่ให้จอดนาน พ่อใหญ่ฝรั่งก็เลยขับรถออกมาส่วนเราก็ ยืนรอรับลูกสาวหรือว่าน้องแป้งหอมอยู่ในสนามบินนั่นแหละ พอน้องแป้งหอมเดินออกมาหาเราแล้ว Welcome
Morning
โอเค and welcome
Good morning ค่ะแม่
เออ เดี๋ยวโทรหาพ่อใหญ่บอกก่อนนะ
ยังบอกบอกมันศูนย์ไปทางไหนอีกวะ
พอน้องแป้งหอมมาถึงตรงที่จุด Passenger Pick Up แล้วเราก็เลยโทรหาพ่อใหญ่ฝรั่งเนาะ ว่าเออตอนนี้คุณขับรถ กลับมารับพวกเราได้แล้วนะ พวกเรามาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พ่อใหญ่ฝรั่งก็เลยแบบ บอกว่า กุญแจรถไม่ได้อยู่ที่ฉันมันอยู่ที่เธออ้าว แล้วคุณขับรถออกไปจากสนามบินได้ไงเราว่าอย่างนี้ น้องแป้งหอมก็เลยบอกว่า อ๋อ เครื่องมันสตาร์ทอยู่แล้ว เครื่องมันติดขับมาจากบ้านอยู่แล้ว สามารถที่จะขับรถออกไปได้ถึงแม้ว่า ไม่มี ไม่มีกุญแจอยู่ภายในรถก็ตามแต่เพราะว่ากุญแจมันก็อยู่ในกระเป๋าของเราเนาะ แกบอกว่าฉันไม่สามารถไปรับเธอได้หรอก เพราะว่าตอนนี้กุญแจรถไม่ได้อยู่ที่ฉัน เพราะว่าแกไปถึงสถานที่แห่งนั้นก็คือแมคโดนัลด์นั่น แกก็ ดับเครื่องยนต์แล้วมันก็ไม่สามารถที่จะวกรถกลับมาหาเราได้ แกก็เลยแนะนำว่าให้พวกเรานี่หาแท็กซี่ จ้างแท็กซี่ ไป ไปที่แมคโดนัลด์ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสนามบินก็ประมาณสองกิโลเมตรอย่างนี้ เราก็เลยแบบ ตามหาแท็กซี่ ทีนี้แท็กซี่เขาก็เลยบอกว่า โอ้ยมัน มันแค่กิโลสองกิโลนี่ เขาไม่สามารถที่จะไปส่งได้ เพราะว่าระยะทางมันใกล้มาก กว่าที่เขาจะได้ผู้โดยสารแต่ละทีละทีเขาใช้เวลารอตั้ง ตั้งสองชั่วโมงอะไรอย่างนี้ คือคนขับแท็กซี่เป็นชาวอินเดียเนาะเขาก็อธิบายให้พวกเราฟังอย่างนี้ เราก็เลยบอกว่าเออไม่เป็นไร งั้นก็ คือจริงๆแล้วเรามาอยู่ Brisbane กับพ่อใหญ่ฝรั่งนี่เราเดินกันเป็นสิบกิโล อันนี้เราก็เลยบอกลูกสาวแล้วว่าเอาเอาอย่างนี้พากันเดินไปดีกว่า เพราะว่า รถรถบัสรถอะไรมันก็ไม่มีมาถึงอย่างนี้ พวกเราก็เลยต้อง เดินออกมานะคะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าแมคโดนัลด์นะมันอยู่ตรงจุดไหน ก็โชคดีที่ว่าสมัยนี้เนาะมันก็มีอินเทอร์เน็ตมี Google Map ก็พิมพ์ พิมพ์ชื่อสถานที่ลงไปเขาก็บอกว่าเดินไปตรงไหนตรงไหน แต่ถ้าพูดถึงนะ ถนนหนทางมันก็สำหรับให้รถวิ่ง มันไม่ใช่สำหรับให้คนเดิน พวกเราก็ ก็พากันหลบรถออกมาจากมุมโน้นมุมนี้เพื่อที่ว่าเราจะไปที่แมคโดนัลด์กัน เพราะว่าตรงสนามบินน่ะเขาก็เป็นถนนสำหรับให้ให้รถวิ่งตรงตรงนั้นเนาะแต่พอเดินมาหน่อยนึงเขาก็มีทางสำหรับให้พวกเราเดินกันอยู่หรอก อันนี้ก็คือพูดถึงความโกลาหลที่พวกเรามีในวันนี้ นี่นะคะเส้นทางที่พวกเรากำลังจะเดินไปที่แมคโดนัลด์เราก็ ให้เห็นบรรยากาศตรงนี้มีก้อนเมฆมันเหมือนกันกับก้อนเมฆที่ประเทศไทยเราหรือเปล่าเอ่ยมันก็เหมือนเนาะ มีบางคนที่เขาดูก้อนเมฆเป็นตัวเลขเท่านั้นเท่านี้แล้วก็เอาไปซื้อหวยรวยเบอร์ ท่านผู้ชมก็ลองลองดูเผื่อว่าเออถ้าเราโชคดีเรามองดูก้อนเมฆก็จะเห็นว่า เออมีตัวไหนก้อนเมฆตัวไหนที่ว่าเป็นเลขอะไรแล้วก็ไปซื้อหวยเนาะสำหรับคนที่เขาชอบซื้อหวย แต่สำหรับเราก็ไม่ซื้อหวยมานานแล้วนะคะแต่ก่อนเราซื้ออยู่ เราไม่ได้ซื้อหวยมานานนานๆตั้งแต่เราเป็นครูมาเนี่ยเราแทบไม่ได้ซื้อหวยเลย แต่ก่อนเราก็ซื้ออยู่เพราะว่าอะไรมันก็มีความหวังอยู่ที่อยู่ที่หวยเนาะเผื่อโชคดี เพราะว่าแต่ก่อนเรายังไม่ได้เป็นครูนะเราก็ต้องเสี่ยงดวงเผื่อมันโชคดีอย่างที่บอก เอ๊ะเราเห็นเครื่องบินแต่ตอนนี้เครื่องบินมันหายไปไหนแล้วโอ้นั่นไงเครื่องบินอยู่ต่ำๆนั้นนะคะท่านผู้ชม มองไปไกลๆก็เห็นป้ายคำว่าแมคโดนัลล์โอ้ยดีใจมากเห็นคำว่าป้ายแมคโดนัลล์แล้วก็อยู่ไม่ไกลสักเท่าไหร่ เราก็พากันรีบด่วนเลยเพราะว่า เห็นสถานที่แล้วที่พ่อใหญ่ฝรั่งจอดรถอยู่ตรงนั้นแล้วไม่สามารถที่จะขับรถมาได้อันเนื่องจากว่า กุญแจมันก็อยู่ที่เรากุญแจอยู่คนละที่ ก็คือขับรถออกไปโดยที่ว่าไม่ได้เอากุญแจไปด้วยเนาะ เห็นว่าคนยางอยู่ เห็นอยู่ ยางแบบวันนั้นอยู่ เห็นว่าน่ะนะ
เห็นแล้ว
โน้นคือคนได้รับผลกระทบมากสุด
ความจิตใจเหรอ
แกก็ อันนั้นแล้วแกก็แบบ คือคือคือแกก็กังวลเนาะ
บ บอโทรมาบอกพร้อมนะว่าอันเพิ่นบ่มีกุญแจมา
เดิน เดินแบบแกก็คงอาจจะเพิ่งจะรู้ตอนที่แม่โทรแหละ เพราะว่าแกย่อมไม่หาดู
ถ่าย Video ไว้หรือยัง
คุณ คุณคุณผู้ได้รับผลกระทบสูงสุด
You hit up with me, will you?
Oh, so adventure. This time traveling so adventure for me. <laughs>
Okay, I'll put this in.
Oh, แม่
Uh, take you and have a. Are you hungry? You want something to eat and a drink?
Yeah.
กลับไปกินอยู่เฮียนก็ได้ดอก
I can go back. Uh,
ผู้นี้ได้รับผลกระทบสูงสุดผู้อื่นบ่แมนเด้อ ผู้อื่นยังยังบ่ทอ
Coffee.
Anytime.
Uh, your shirt
Yeah,
is the wrong way.
that's all right. No, no, that's the high.
Okay, I don't tell anybody. Okay, thank you. Are you are you okay? Yes. Mm, I lost in uh, Kuala Lumpur Airport.
Yeah.
Yeah, it's a small airport, but uh, it not have the the the
ไอ้เนี่ย
the sign.
No, no,
It's too small.
I don't have any problem. You have to change from one track, one gate to the next gate.
พูนรถ
He he will first but
On this different gate.
Let them get first.
เดี๋ยวเฝ้าไป
They will get again.
I think we can go
Let's follow him in.
Yeah. <laughs> มันก็ใกล้คือเขาว่าหั่นล่ะมันบ่ไกลเด้
เอาหนูเห็นอยู่
เพียงแต่ว่าเฮาเมื่อยซื่อๆ
ไม่ไม่หนูไม่ได้เหนื่อยมากหรอกมันหนักซื่อ
<laughs> ผู้นี้ย่าง
ๆแต่งานอันอันนี้เอาลง
ง่วนอยู่ ผู้นี้ก็ย่างง่วนอยู่เลย
เอาบ๊อบบี้
Thank you.
มามา I can try. Get the
ไป
Yeah, yeah, I know. I just I not tell you. I cannot go anywhere. I miss you. But I see you happy. But my uncle, um,
Yeah, so what is it?
I think about um, it's difficult to tell because
Yeah, but we be fighting
but six six months cannot always.
Okay,
เอานั่งซะก่อนเพราะว่ามีหม่องนั่งแล้ว <laughs> เจอกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ยิ้มกันได้แล้วพ่อใหญ่ฝรั่งก็บอกว่าเออจะดื่มน้ำอะไรดี หรือว่าจะทานอะไรดี เพราะว่าเดินทางมาเหนื่อยๆเนาะ คือนั่งเครื่องมาจากสุวรรณภูมิแล้วก็ไปลงที่มาเลเซียไปต่อเครื่องที่มาเลมาเลเซีย ก่อนที่จะ ขึ้นเครื่องจากมาเลเซียแล้วก็มาที่ Brisbane จริงๆแล้วมันก็มีสายการบินตรงจาก จากสุวรรณภูมิมาที่ Brisbane อยู่ แต่ว่าแป้งหอมเขาไม่ได้ใช้สายการบิน เจ็ตสตาร์ เขาก็อยากจะใช้สายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์อะไรทำนองนี้แหละ เขาก็เลยแบบว่า ไม่นั่งสายการบินของเจ็ตสตาร์มาที่นี่
K F C, chicken.
เราเห็นว่าเรายาง ม่วนอยู่เลย
Oh, if you want McDonald's, we can go next.
ได้วิดีโอไหม
ได้อยู่
If you want McDonald's, we can walk next door and get McDonald's if you want.
No, no, no. I can eat anything in Thailand นะ
นี่นะคะเกิด
โอเคครับ
เกิดเหตุการณ์โกลาหลอลหม่านนะคะ เพราะว่า
เหนื่อยที่สุดเลยตั้งแต่เดิน ไม่แต่ก็สนุกดี ad adventure ตั้งแต่ขึ้นเครื่องหรอ
อย่าผจญภัยนะคะ มาจากเมืองไทยผจญภัยแบบ
Oh, the turbulence.
Yeah?
แบบสุดๆเลยวันเนี้ย
I think maybe all all the time in the
All the time, huh?
uh, aircraft.
Oh,
Yeah, about, oh, maybe six or seven times and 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 uh, continue too long.
only five. Yeah.
Mm. Have a children uh
Huh?
vomiting.
Yeah.
Yeah, but I'm okay.
Mm.
อืม นาน อยู่
When you're up that high, there shouldn't be any turbulence.
Turbulence. Oh, what, why?
I don't know, because you're above the weather.
Uh, it, it's not about the rain or something like that. No.
No, because you're too high.
Uh, it's not uh, about the rain or
No, no, red.
ah
Oh,
อันนี้มันก็เกินฝนไปแล้วมัน ก็ไอ
ah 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 yeah.
เพราะว่ามันอยู่สูงเกินฝน
We speaking English?
โอเค speak English.
<laughs>
She very good at English.
I
No,
Yeah.
know. Better,
no.
better than somebody, better than somebody I know.
Okay, practice yourself.
Yes, yes, yes.
Yeah yeah <laughs>
Yeah. See you very happy together. That I'm happy. Uh, I I love my house and my job in Thailand.
See? Ah, that's good.
Yeah, I think I have uh, it's it's okay everything.
That's a good.
Yes, yes.
He uh, you you told me that you want to ask her to come here,
Yeah.
ask her to to living with you.
Yes, yes.
Oh, oh, oh. The immigration uh, asked me that uh, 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 you want you come to visit who? Then I told them, I told him, uh, mom and stepfather.
Yeah.
He he said that why mom, why not you? <laughs>
<laughs>
why, why, why mom, why not you? I say that. Oh, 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 I, I love my job in Thailand. Okay. He said, oh, just only eight days. I said, yeah, yeah. I, I will come again. I will, I will I will come back again. I tell them. I tell him. Yeah. Uh, normally I will go to the automatic automatic เอ่ออะไรนะตู้อะ
Yeah.
automatic passport
Yeah.
Machine.
but but this time the human
Oh, here, no.
human immigration, yeah.
Oh, no, no automatic uh, passport.
No, no automatic. No. หรือว่า maybe I'm uh I'm go inside the wrong lane.
Oh,
I don't know. Maybe.
<laughs>
um, but you look, but it not see the automatic
Uh,
have have have
machine for that.
automatic, but uh uh the first uh line they send they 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 assign that all passport. Then I go to all passport.
Oh,
mm-hmm.
เพราะมันจะมีช่อง uh, it's except uh, some line to maybe British or New Zealand or
at the line. อืม
Canadian passport.
But not not Thailand.
Not Thailand.
ใช่ Thailand on passport and then see the uh, immigration, the human.
Oh. Oh, it mean that
Do you want to, do you want a drink in the Lady Express?
they want to check Thai people.
Mm-hmm. What sort of drink would you like?
No no not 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 only check Thai people, Chinese or
Uh, from Asia.
Oh, what sort of drink would you like? Coke?
Coke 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 please.
You told me again.
Eh?
Next time.
คืออะไรอันนั้น
<laughs> Next time that you have to uh, only leave the the key in the car.
Oh,
Yes.
yes, when you go like that.
Okay.
You only take a key out when you're locking it.
Yeah, yeah, yeah. Okay.
Where is the key? For the Bobby แป้งอะไร Where is the key?
นี่นะคะเป็นเรื่องราวของความโกลาหลอลหม่านที่สนามบิน Brisbane วันนี้ วันนี้พวกเราก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ กับการรับฟังรับชมเรื่องราวทั่วๆไปเนาะเพราะว่าเราก็นำเสนอเรื่องราวที่เรามีอยู่แล้วที่เราประสบพบเห็นนี่แหละ เพราะว่าเราตั้งใจอยู่แล้วว่าถ้าเรามาอยู่ที่นี่ เราก็อยากจะนำเสนอเรื่องราวในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละ ก็อยากจะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง Thank you for watching and supporting. See you later. Goodbye. Bye bye. สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชม